สวัสดีครับ ผมออยและ
สวัสดีค่ะ ขวัญค่ะ
วันนี้เราพาทุกท่านมาชมบ้านพูลวิลล่าสไตล์ Modern Nordic สวยๆกันนะครับ ซึ่งตั้งอยู่อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ ที่สำคัญตั้งอยู่ในโครงการหมู่บ้านวังตาลด้วยแหละครับคุณขวัญ
ค่ะ บ้านหลังนี้นะคะมีเนื้อที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ตารางวา พื้นที่ใช้สอยนะคะ หกร้อยเจ็ดสิบห้า ตารางเมตรค่ะ
โอ้กว้างมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ผมคิดว่าบ้านหลังนี้ต้องสวยมากๆแน่ๆเลย เพราะว่าผมดูจากรีวิวก่อนที่จะมาเนี่ย
อืม
ก็ luxury มากๆเลยแหละครับ
ใช่ค่ะ
ตื่นเต้นแล้วครับ อยากดูมากๆเลย ไปดูกัน
ค่ะ ไปเลยค่ะ
แล้วเราก็จะพาเข้ามาชมในตัวบ้านกันนะครับ ซึ่งพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่ถัดออกมาจากลานจอดรถครับ พอเข้ามาก็จะเจอกับ courtyard กลางบ้านครับ
ค่ะ ทำให้เรารู้สึกนะคะว่ารู้สึกแบบผ่อนคลายสบายมากเลยค่ะ ค่ะ แล้วในตอนนี้นะคะเราอยู่บริเวณชั้นหนึ่งของตัวบ้านค่ะ ซึ่งประกอบไปด้วยนะคะ ห้องรับแขก โต๊ะรับประทานอาหาร และโซนห้องครัวค่ะ
ในส่วนของโต๊ะทานอาหารจะถูกตั้งไว้ที่กลางบ้านเลยครับ จะทำให้เราเห็นทั้งกิจกรรมของคนในครอบครัว ตั้งแต่สระว่ายน้ำห้องนั่งเล่นจนถึงห้องครัวฝรั่งเลยครับ ครัวในบ้านก็จะเป็นครัวฝรั่งที่ถูกออกแบบเพื่อความเพลิดเพลินในการทำอาหารกับคนในครอบครัวครับ ซึ่งถ้าใครเนี่ยที่กังวลเรื่องกลิ่นของอาหาร หรือว่ากังวลเรื่องควันแรงๆจากการต้มผักแกงทอดสไตล์ไทยๆก็จะมีจุดของครัวไทยไว้ด้านนอกครับ จะถูกออกแบบให้มีเครื่องดูดกลิ่นทำให้ในบ้านไม่มีกลิ่นอาหารออกมาเนี่ยครับ
ค่ะในโซนต่อมานะคะเป็นโซนของห้องรับแขกค่ะ ซึ่งจะให้ความรู้สึกนะคะอบอุ่น และก็เป็นบริเวณที่เป็นจุดศูนย์รวมของครอบครัวค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับคุณขวัญกับแค่ส่วนส่วนแรกของบ้านนี้
โหบ้านหลังนี้นะคะสวยมากๆเลยค่ะ
เดี๋ยวเราจะพาไปชมห้องนอนของบ้านนี้กันนะครับ ว่าจะสวยขนาดไหน
ค่ะแล้วก็บ้านหลังนี้นะคะมีทั้งหมดสี่ห้องนอนห้าห้องน้ำค่ะ เราไปชมกันเลยค่ะ ห้องนอนห้องแรกค่ะ
ว้าว
ห้องนอนห้องนี้นะคะจะอยู่ชั้นแรกของตัวบ้านค่ะ สวยมากเลยค่ะคุณออย
ใช่ ผมคิดว่าในระดับของบ้านธรรมดาเนี่ยนะครับ ห้องนี้คือห้อง Master Bedroom แล้วนะครับ
อืม
ซึ่งโหห้องนี้ดู
โอ้
Luxury มากๆเลย อ่าไม่อยากจะคิดเลยว่าห้องข้างบนเนี่ยจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนนะครับ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำในตัวกันเลยค่ะ ทุกห้องนะคะก็จะมีบริเวณแต่งตัวค่ะ แล้วก็ห้องน้ำแยกค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่บริเวณชั้นสองของตัวบ้านค่ะ ซึ่งมีทั้งหมดนะคะสามห้องนอนแล้วก็ห้องน้ำในตัวค่ะ
คุณขวัญก่อนที่จะไปดูห้องนอนเนี่ยผมขอโชว์อะไรนิดนึงได้ไหมครับ
อะไรคะคุณออย
ม่านปรับไฟฟ้าครับ ตอนที่เราเดินขึ้นมานะครับ
โอ้
ก็จะมีหน้าต่างกระจกแบบนี้นะครับ ใหญ่มากเลย แต่ว่าถ้าเป็นกลางวันเนี่ยแสงจะเข้ามาใช่ไหมครับแต่นี่ก็จะมีม่านให้นะฮะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าที่สำคัญก็คือเป็นม่านปรับไฟฟ้าครับนี่ครับ อืม อ่า นี่นะฮะ
อ๋อ
อ่า
โอ้ยสะดวกมากเลยค่ะ
ครับ สามารถปรับได้ตามใจเลยนะครับ นี่ปุ๊บโอ้โห
โอ้เปิดปิดแป๊บเดียวไม่กี่วินาทีเองค่ะวิเลิศมาก
สุดยอดจริงๆครับ บ้านหลังนี้
ใช่ค่ะ
ไปดูห้องนอนกันเถอะครับ ไปเลยลุย
ได้เลยค่ะ ค่ะแล้วนี่ก็คือห้องนอนห้องแรกนะคะของบริเวณชั้นสองของตัวบ้านค่ะ
ห้องนี้จะมีระเบียงอยู่ สาม จุด พร้อมห้องน้ำในตัว และมี walk-in closet ด้วยนะครับ ตอนนี้ผมนั่งอยู่ในนี้คุณขวัญผมรู้สึกว่ามันอลังการมากๆเลย อันนี้คือห้องนอนห้องที่หนึ่งของชั้นบนเองนะครับ
ใช่ค่ะ
มีความโปร่งโล่งสบาย แล้วก็ที่สำคัญคือความหรูหราของ walk-in closet และห้องน้ำเนี่ย ผมบอกเลยว่าสุดยอดจริงๆครับ
ค่ะต่อมานะคะเป็นห้องนอนห้องที่สองของบริเวณชั้นสองของตัวบ้านค่ะ โซนนี้นะคะเป็นโซนห้องทำงานค่ะ อ้าวคุณออยไปนอนทำอะไรคะน่ะ
โอ้มันสบายมากเลยอ่ะ คือแบบนอกจากความหรูหราแล้วผมมานั่งตรงนี้นะครับ โอ้โห ผมรู้สึกสบายมากๆเลย คือแบบ โอ้ยสุดยอดจริงๆ โอ้ยสบาย ไปดูห้องน้ำกันครับ
ค่ะต่อมานะคะเป็นโซนห้องน้ำค่ะ มีบริเวณกว้างขวางมากเลยค่ะ
โอ้กว้างจริงนะครับ ดูสิโอ้เพดานก็สูง
ใช่ค่ะ สูงมากเลยค่ะ ขนาดเราสองคนนี่ตัวสูงมากเลยนะคะ
ครับ อืม
และที่สำคัญนะคะก็ยังมี walk-in closet ด้านนอกด้วยค่ะ
โอ้ดูหรูหราจริงๆครับ
ใช่ค่ะ
โอ้โห มีไฟอัตโนมัติด้วยนะครับ
มีไฟ ด้วยค่ะ
เปิดออกมา แล้วเวลาปิดก็ อื้อหือ
อ่า ไฟดับค่ะ
ตอบโจทย์มากเลยครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ แล้วนี่ก็คือห้องนอนห้องที่สามของชั้นสองนะคะ มีขนาดที่ใหญ่กว้างมากค่ะ นั่นคือห้อง master bedroom ของบ้านหลังนี้นี่เองค่ะ เอ๊ะ คุณออยไปไหนคะเนี่ย
อยู่นี่ อยู่นี่
อ้าว คุณออย
ข้างบนนี้นะฮะ ก็เป็นที่เก็บของนะครับ ซึ่งเมืองนอกเนี่ยหรือว่าฝรั่งเนี่ยจะชอบมากๆเลยในจุดจุดนี้นะครับ นี่ขนาดผมยืนข้างบนนะครับ
อืม
ในบ้านสไตล์นอร์ดิกเนี่ยที่มีเพดานด้านในสูงเนี่ย ก็ยังรู้สึกเย็นเลยครับเดี๋ยวลงไปหารอสักครู่
โอ้ อ่ามีไหมคะบรรยากาศ
เจ๋งจริงๆครับบ้านหลังนี้
บรรยากาศข้างบน
ดีครับ เป็นเป็นพื้นที่ส่วนตัวใต้หลังคาเลยก็เรียกก็ว่าได้นะครับ
ใช่ค่ะ ห้องนี้คือแบบกว้าง กว้างมากๆ สมกับการเป็น master bedroom ของบ้านหลังนี้เลยค่ะ
ใช่ครับ มีความเรียบหรูอลังการด้วยนะจริงๆแล้ว
ใช่ค่ะ
ดูเตียงก็สินุ่มนวลมากเลยผมขอลองนะ
อืมน่านอนมากเลยค่ะ
ก็ไปเจอมาละ
โอ
โอ้
ยห้ลับฝันดีเลยค่ะเนี่ย
ดีโอ้ตื่นมาแล้วแบบอย่างเงี้ยแบบมันยิ่งใหญ่มากครับ
ใช่ค่ะ คือจัดโซนได้สวยและลงตัวมากๆเลยค่ะ
อืม นี่ก็เป็นห้องน้ำของห้องนอน Master Bedroom นะครับ ซึ่งอ่างที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยเป็นอ่างจากุชี่นะครับคุณขวัญ
ใช่ค่ะ
สุดยอดมากๆเลย ซึ่งโอ้โหอยากจะลงไปนอนแช่อ่างน้ำจิบไวน์เย็นๆนะ
ใช่ค่ะเหมาะมากเลยค่ะ แล้วก็มี rain shower นะคะบริเวณนี้ แล้วก็จะจะแยก
ไฟ ไฟและบรรยากาศในห้องน้ำดูดีมากๆเลยนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็แยกสัดส่วนเลยค่ะ
กระจกนี่อลังการมากเลยนะครับ มีไฟด้านหลังด้วย
ค่ะ ใหญ่มาก แล้วก็มีที่ล้างหน้าสองอันเลยค่ะ บริเวณนี้นะคะจะเป็น walk-in closet ค่ะ
ซึ่งไฟนะครับก็จะเป็นระบบอัตโนมัติเหมือนกันนะครับเนี่ย
โอ้ แล้วก็
ทั้งบนและล่างเลยดูสิโอ้โห
ค่ะต่อมานะคะเป็นโซนของห้องแม่บ้านค่ะ แล้วก็โซนซักล้างค่ะ ห้องแม่บ้านนะคะก็จะมีห้องน้ำในตัวด้วยค่ะ
และตอนนี้เราก็มาอยู่ในจุดที่สวยที่สุดของบ้านหลังนี้แล้วล่ะครับคุณขวัญ
ค่ะ
เป็นสระว่ายน้ำแบบ Infinity Pool นะครับ
สวยมากๆเลยค่ะ นี่ก็เป็นสระระบบเกลือนะคะ ขนาด ยี่สิบคูณสี่ เมตร นั่นเองค่ะ
ที่สำคัญนะครับสระเกลือเนี่ยจะดูแลง่ายครับ และจะเป็นตะไคร่ได้ยากมากๆเลยครับ เพราะว่าถ้าไม่ใช่สระเกลือเนี่ยคุณขวัญ
อืม
เวลาน้ำจืดธรรมดานะ แล้วแดดส่องลงมาเนี่ยตะไคร่ขึ้นเต็มเลยครับดูแลยากมากๆ
อืม อืม
แต่ว่าบ้านหลังนี้นะครับ ถูกออกแบบให้เป็นสระเกลือครับ ซึ่งง่ายต่อการดูแลครับ
อืมดีมากๆเลยค่ะ
เดี๋ยวผมจะไปเดินโชว์ให้ที่ตรงนู้นนะครับ ว่าแบบ
ได้เลยค่ะ
สระ Infinity Pool เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับโอ้โหดู นี่ ปกตินะครับถ้าเป็นสระว่ายน้ำธรรมดานะครับ มันจะไม่มีน้ำล้นแบบนี้ แต่ถ้ามีน้ำล้นอย่างนี้จะเรียกว่าสระ Infinity Pool ครับ ซึ่งมันทำให้สระว่ายน้ำในบ้านของเราเนี่ยดูหรูหราครับ แล้วก็มีระดับสำหรับใครที่สนใจบ้านพูลวิลล่าสไตล์ Modern Nordic สวยๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะลงข้อมูลไว้ให้ด้านใต้คลิปนะครับ แต่คุณขวัญผมยังไม่อยากปิดคลิปนี้เลยครับ
โอ้ถ้าคุณออยยังไม่อยากไปจากบ้านหลังนี้นะคะ จะง่ายๆเลยค่ะ หลังนี้นะคะ เพียง ยี่สิบหกล้านห้าแสนบาทค่ะ และพิเศษเฉพาะช่วงนี้นะคะฟรีโอนค่ะ
ครับ ฟรีโอนด้วยนะครับ
แล้วนอกจากนี้นะคะ ยังรับประกันหลังการขายอีกค่ะคุณออย
โอ้โห สุดยอดแบบบ้าน luxury แบบนี้แล้วมีประกันหลังการขายแบบนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
พลาดไม่ได้แล้วนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ ที่ช่อง Here with me นะครับ กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้กับ เพจของ Sim Property ด้วยนะครับอ่าเราจะขึ้นไว้ที่คลิปเลยนะครับ
ค่ะ
นี่
วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ